ผมเองก็ไปพูดคุยแล้วนะครับ ผมว่ามันเป็นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะ
โอ้นี่ฮะเพื่อนสสก้าวไกลออกมาแก้ตัวแทนบอกเอ้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเราไม่ควรจะมาไอ้นี่กันแล้วนะครับผมว่าแค่พูดผิดๆถูกๆก็ไม่ควรจะเอามาโจมตีกันหรอกนะโอ้ไอ้เรื่องแค่ผิดๆถูกๆมันก็มีกันหมดแหละมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ <laughs> โอ้นะเอ้ยพ่อคุณเอ้ยพอเป็นฝ่ายตัวเองปุ๊บไม่ใช่เรื่องใหญ่ทันทีละ นะ ฝ่ายตัวเองปุ๊บ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า แบบมันจะมีสุภาษิตไทยอยู่อันหนึ่งอ่ะที่แบบเรื่องเรื่องเรื่องเขาเท่าผืนหนังเรื่องเราเท่าผืนเสื่ออะไรสักอย่างเนี่ยเออ นะครับ นะเป็นเหมือนเหมือนแบบว่าถ้าเป็นเรื่องของเราผิดเรื่องผิดอ่ะเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นอ่ะเป็นเรื่องใหญ่ นะ โอ้อ่านผิดขนาดนี้บอกเป็นเรื่องเล็กๆไม่เล็กแล้วมั้ง นะ นี่มันสภานี่มันสสนะครับนะถ้าคุณอ่านไม่ได้ขนาดนี้คุณลาออกไปเถอะ อายเด็กปหนึ่งปสอง นะแล้วเชื่อว่านะครับถ้าพรรคอื่นนะพูดผิดนะโอ้โห โดนถล่มเละ เออเชื่อสิไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะจะต้องไปถล่มเละแบบโอ้โหเละตุ้มเป๊ะ นะ แค่ลุงตู่บอกว่าเอ้ยเลี้ยงผักกินไก่กินไข่กันสินะปลูกเลี้ยงไก่ไข่กินเองเนี่ยเป็นไงครับโดนทัวร์ถล่มเละละ นะแกไม่ได้พูดผิดเลยนะ แกแค่บอกแนะนำให้เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงอะไรจะได้กินไข่ ปรากฏว่าทัวร์ไปถล่มเละ นะยังมีอีกหลายอย่างอ่ะที่ลุงตู่พูดแล้วก็แบบโดนทัวร์ถล่มให้ทหารปลูกผักอย่างเงี้ยโอ้โหทัวร์ไปถล่มแบบเจ็ดวันแปดวันโอ้ทหารปลูกผักทหารปลูกผัก อะไรเงี้ย นะ เออ แต่พอเป็นตัวเองฝ่ายตัวเองพูดโอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ โถ่เอ้ยขี้ไก่ไม่ฝ่อนี่ก็เรียกว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ นะครับ เออไอคนพวกเนี้ยไอพวกก้าวไกลไอพวกคนรุ่นใหม่เนี่ย นะไอพวกล้มล้างการปกครองเนี่ยนะมันก็ว่าตัวเองไม่ผิดมันก็ว่าตัวเองไอ้นี่หมดแหละ นะครับเออ มันก็ว่าโอ้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องใหญ่หมดแหละ นะพอฝ่ายตัวเองผิดอะนะเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าข้างฝ่ายตัวเองไง อืม นะครับโอ้โห พูดมาได้ไงเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดร้อยสามพันเจ็ดพันสามหมื่นแห่ นะนึกว่าตลกเชิญยิ้ม นะครับ เออ คนพวกนี้นะ แก้ตัวไปได้นะไอ้ไอ้ไอ้สสเขาบอกอะไรนอนน้อย พักผ่อนไม่เพียงพอเป็นโรคซึมเศร้า จบตัดจบอย่างนี้แหละนะง่ายๆลองเป็นฝ่ายอื่นลองเป็นโรคนอนน้อยลองเป็นโรคซึมเศร้าดิ นะโดนไล่ออกอ่ะต้องมีแฮชแท็กแล้วจะลาออกกี่โมงจะลาออกกี่โมงพูดผิดเลขจะลาออกกี่โมงนี่ต้องมีแฮชแท็กขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้ว นะ เออ นะครับ ไอ้พวกด้อมส้มพวกนี้นะ อย่ามาพูดเลยครับว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยนะ ลองฝ่ายอื่นผิดเนี่ยโอ้โหรีบถล่มกันราบคาบถล่มกันเละตุ้มเป๊ะ นะ เออโดยเฉพาะไอ้พวกด้อมส้มเนี่ยนะเออ นะครับ โอ้โห แหมหน้าหมั่นไส้นะโอ้โหเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็กโอ้โห พูดมาได้นะ เออ ลาออกไปเถอะครับอย่าอยู่เลยอายเขาอายเด็กปสอง นะ เอออยู่ไปก็อายเด็กปสองถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กปสี่ นะ เออ นะครับไม่สมควรที่จะใช้เงินเดือนภาษีประชาชนนะ นะเสียดายภาษีประชาชนนะอย่าอยู่เลยลาออกไปเถอะลาออกกี่โมงนะจะลาออกกี่โมงถามหน่อย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ